วันนี้ก็เป็นวันว่างๆอีกวันหนึ่งที่ผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไร ผมก็ลองพิมพ์ไปใน Play Store ว่าเกมซ่อมรถก็ไปเจอกับเกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Pickup ซึ่งผมก็ได้ลองเลื่อนดูตัวอย่างดู มันก็ดูน่าเล่นดี ผมจึงตัดสินใจที่จะลองเล่นเกมนี้ดูเฮ้ยเกมนี้แม่งน่าเล่นดีว่ะ ลองโหลดมาดูดิ มันจะเป็นยังไง ดูดิทุกคน ดูตัวอย่างมันดิ โคตรน่าเล่นอ่ะ เออ ว้า เป็นยังไงวะ เฮ้ยดูดิ มีเกียร์ให้ใส่ด้วย เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เอ้ยไม่ใช่เกียร์ เกียร์ออโต้อะไรเป็นแบบนี้วะ เป็นเกียร์กระปุก เออ ทำมาในเกมแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วผมจะทำเสียงแบบนี้ทำไมวะเนี่ย ดูตั้งค่าดิ ตั้งค่าก็คืออะไรก็ไม่รู้ว่ะ อืม play ไปเลยแล้วกัน อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งปุ่มนะเนี่ย เนี่ยผมยังไม่ได้ตั้งปุ่มนะทุกคน มันสามารถกด W A S D เดินได้เลยอะตัวอะไร Open วะ กด F ปะ เฮ้ย แล้วดูโฆษณาดิ เดี๋ยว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 ผมจะออกเข้าใหม่แบบปิดเน็ต ลืมไปผมเล่นสายแลนนี่หว่า เดี๋ยวผมจะปิดโฆษณาไว้แล้วกัน เขาไม่ได้จ่ายนะทุกคนในตู้เย็นมีอะไรบ้าง อย่าบอกนะว่ามันมีแบบหิวอ่ะ ลองกินดิ กินได้ไหม use กินได้ปะ อย่าบอกนะว่ามันมีความหิวอ่ะ นี่คือหมดหลอดแบบนี้แสดงว่าเต็มใช่ปะนี่คืออาหารอาหารอาหารกระป๋องใช้ดู คือถ้าหลอดมันมีน้อยๆเนี่ยแสดงว่ามันยังหิวน้อยใช่ปะเมื่อกี้หลอดผมมีแค่นี้เองแล้วผมกินทำไมวะเนี่ย ชิบหายแล้วไง จะหาอาหารจากไหนวะกู น่าจะเป็นเกมซ่อมรถนะครับเพราะผมโอ้โหมีเครื่องมือให้เราเต็มเลยเว้ย อันนี้น่าจะเป็นเอ่อฝาสูบไปพวกที่มันมีแบบอ่าหัวชงหัวฉีดอะไรแบบนี้ก็แบต อ๋ออันนี้พวกหัวฉีดนี้เป็นน่าจะเป็นฝาครอบของมันแหละ นี่คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นเพลาข้อเหวี่ยงมั้งเดามั่วแล้ว อ๋อมันกด C นั่งได้ด้วย อันนี้ผมยังไม่ตั้งปุ่มเลยนะทุกคน ทำไมมันตั้งให้เองเลยวะ BlueStacks มันถึงขั้นนี้แล้วเหรอโอ้ยบอกนะต้องประกอบเครื่องใหม่หมดเลยอ่ะ นี่คืออะไรเนี่ย อุ้ยตกใจหมดมันเปิดได้ด้วยโอเคงั้นผมเปิดไว้ก่อนนะเราจะต้องโอ้โหมีหัวเทียนอันนี้คืออะไรอ่ะคืออะไรว่าสายไฟเหรอเออน่าจะใช่นี่คืออะไรอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเชี่ยนั่นมันประกอบยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่มันหมุนได้ด้วยผมจะต้องเริ่มยังไงวะมันมีกลางคืนไหมเกมนี้เออมันนี่มันคืออะไรอ่ะมันบอกว่า starter น่าจะเป็นไดสตาร์ทนี่คืออะไรไม่รู้อีกแล้วไม่รู้อะไรจริงๆอันนี้เกียร์ใช่ปะต้องใส่เกียร์เข้าไปก่อนใช่ไหมยังไงวะอ๋อนี่ไงวางมันเข้าไปอ๋อแบบนี้โอเคมันจะมีแบบใสๆให้ดูโอ้ยอย่างนี้ก็ง่ายเลยดิ อย่างนี้ก็ง่ายเลยดินี่ไงวางเข้าไปเนี่ย เอ้ยอย่างนี้ก็ดีสิเออก็จะเล่นเป็นอันนี้ใส่เลยไหมยังใส่อันนี้ไม่ได้นะทุกคนน่าจะต้องใส่แบตเป็นอันต่อไปหรือเปล่านี่ไงใส่แบตนี่น่าจะเป็นเอ่อเพลาเข้าเหวี่ยงมั้งใช่ไหม ไม่รู้ว่ะแล้วก็มีใส่พงสายพานใส่เลยเปล่าไม่รู้ว่ะ <laughs> ชิไม่รู้เลยสักอย่างคาร์บูเรเตอร์ ใส่เลยไหมต่อไปต้องใส่อะไรวะทุกคน <laughs> เล่นไม่เป็นจริง วางไว้ก่อนใส่แบตแล้วก็ต้องใส่สายไฟใช่ไหม ไม่ได้ต้องใส่หัวเทียนดิใช่ปะใส่หัวเทียนใช่ปะหัวเทียนมันใส่ยังไงอุ้ยงงว่ะหรือว่าต้องใส่สายพาน
Two thousand years later.
ใช่ไหมเออใส่อันนี้แหละเออกว่าจะหาเจอเอออันนี้คืออะไรอืมไม่รู้อ่ะไส้กรองหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมมีให้ใส่ไหมไม่มีไปเก็บไว้แล้วก็ สายพานต่อไปปะลองใส่แม่งให้หมดเลยหรือว่าจะเป็นอันนี้ starter นี่ไงนี่ไงเนี่ยอันนี้จริงด้วยโอเคอันนี้คืออะไรอะ starter ใช่ไหมอันนี้ผมอ๋อนี่เป็นเกียร์อ๋อนี่เป็น เกียร์อ๋อผมจำผิดโอเคโอเคโทษทีโทษที นี่เป็นอะไรอะนี่มันคืออะไรวะ พอมพาพอมพาพอมพาใส่เลยไหม อืมไม่มีต่อไปเป็นอะไรวะทุกคนนะ นี่ปะสายไฟเลยปะ สายไฟเลยไหมสายไฟน่าจะใส่อันที่หลังมั้งหรือว่าอันนี้อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะ ดิสคาบูเรเตอร์อะไรสักอย่างช่างมันใส่เลยใช่ไหมอ๋อใส่เลยโอเค แหมหยิบมั่วๆก็ถูกนี่หว่านี่คือทรูปค่าเหรออืมอ่านมั่วแล้วล่าสุดใช่เปล่าใช่เปล่าอันนี้เปล่า ไม่มีนี่หรือเปล่า เอิมใส่หัวเทียนเลยใช่ไหม หัวเทียนหรือยังยังโอ้ผมต้องสุ่มหยิบทีละอันน่ะกว่าแม่งจะเจอที่ใส่ได้อะผมแม่งเล่นไม่เป็นก็อย่างนี้แหละดูทรงแล้วใกล้จะมืดแล้วทุกคนดูดูที่เงารู้สึกเหมือนเป็นคนโง่เลยอ๋อมันมีไฟเปิดไปด้วยโอเคเปิดไฟแล้วกันจะได้สว่างสว่าง ใส่อะไรวะทุกคนผมก็ลองหยิบเกือบหมดแล้วนะใช่ไหมอ่ะใส่กันชนแล้วผมจะใส่อะไรต่อ คือมันต้องใส่กันชนก่อนเหรอวะต่อไปน่าจะเป็นอันนี้ละมั้งขอร้องละสายพาน นี่ไงนี่ไงใส่ได้ละ เออให้สายพานผมได้ออกลงสักทีอันนี้เอ้าเอ้า เห็นว่าผมเดินชนหรือเปล่าวะเออตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่มันใส่ได้เฮ้ยชิบหายการช่างของแท้ครับผมมืดแล้วแม่งผมไม่รู้ว่าจะใส่ชิ้นไหนต่อ เออแต่แค่กระเป๋าอันนี้อย่างที่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันบอกว่ามันคือ tool นะน่าจะเป็นกุญแจหรอมั้ง action มันทำอะไรได้ปะนี่มันคืออะไรวะทุกคน เฮ้ยมีเปิด อุ้ยมีกุญแจแบบนี้แสดงว่าแสดงว่ามันต้องมีการขันน็อตแน่นอนนะไหนลองกุญแจเบอร์ใหญ่สุดที่เบอร์สิบเก้าใช่ไหมสิบเก้าใช่ไหมมันทำอะไรได้มันคืออะไรอะ เฮ้ย อ๋อ นี่บอกนะผมต้องขันน็อตอ่ะ อันนี้ขันออกใช่ไหม โอเคขันออกขันออกหรือขันเข้าทุกคนดูทรงดิน่าจะขันเข้ามั้งดูทรงแล้วน่าจะเป็นการขันเข้าเออเนี่ยตอนแรกมันมันเป็นสีเดียวกันใช่ไหมพอเราเอาลงปุ๊บมันเป็นสีดำเออเหมือนการขันเข้าอ่ะโอเคเราขันน็อตเข้าแล้วครับทุกคนจังหวะนี้ปิดฝาได้ยังปิดฝาได้ยังต้องวางกุญแจก่อนเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเราวางกุญแจไงอ่ะมันไม่มี drop อ่ะทุกคนอ๋อต้องเอาไปวางในกระเป๋าใช่ไหม กูว่า <laughs> โอ้ย จะวางกุญแจได้ลาดไม่ได้นะเอออ่ะวางฝาได้แล้ววางฝาได้แล้วครับทุกคนต่อไปก็อันนี้คืออะไรอ่ะใส่ได้ยังอ๋อใส่ได้แล้วนี่ไงเนี่ยไหนผมลองเอากุญแจมาดูดิ ว่า มันต้องขันหรือเปล่านี่ พี่บอกว่าต้องขันอ่ะจริงด้วยโอเคชิบหายการช่างของแท้เพิ่งรู้ว่ามันมีกุญแจเออนี่แหละครับผมการเล่นที่ไม่ได้ศึกษาอะไรมาก่อนมีอันอื่นให้ขันไหม อันนี้ล่ะต้องขันหรือเปล่าขัน เออต้องขันด้วยว่ะมีแค่สองตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ นี่ไงข้างล่าง โอเคต้องไล่ขันน็อตให้หมดผมอยากรู้สภาพถ้าผมไม่ขันน็อตเอาไปขับมันจะเป็นยังไงวะมันอาจจะเครื่องหลุดไปหมดเลยครับผม โอเคโอเค อ่ะผมก็ไล่ขันให้หมดเลยตอนนี้มีอะไรให้ขันอีกปะอันนี้ยังไม่ขันครับผมไหนว่าน็อตอ๋อนี่นี่ข้างล่างครับผมนี่ เสร็จยัง น่าจะเสร็จแล้วกุญแจเบอร์สิบสี่นี่ตัวพระเอกเลยนะใช่ปะเบอร์สิบสี่ปะใช่สี่นี่พระเอกจริงขันเกือบทุกอย่างโอเคต่อไปเป็นอะไร เราใส่อะไรเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเออสายพานหรือเปล่าใส่ได้ยังสายพานยังไม่ได้น่าจะต้องใส่อันสุดท้ายอันนี้ล่ะพร้อมผ้าหน่อใส่ได้ละโอเคต้องขันน็อตชัวร์ขอขันน็อตก่อนแล้วกันน่าจะเป็นเบอร์สิบสี่นะครับดูทรงใช่ไหมใช่จริงด้วยเบอร์สิบสี่ฮะพระเอกโอเคเริ่มเป็นละเริ่มเป็นละใส่ไฟยังใส่ไม่ได้ผมอยากลองสตาร์ทรถดูว่ามันจะเป็นยังไงวะเฮ้ยสตาร์ทไม่ได้เรายังไม่ได้ต่อแบตอะไรนี่หรอใช่ไหม อืม สตาร์ทไม่ได้ครับผมเรายังไม่ต่อแบตหรืออะไรสักอย่างนี่แหละผมเริ่มง่วงแล้วครึ่งนึงว่ะเดี๋ยวให้มันง่วงเกือบเต็มแล้วกันหัวเทียนมันต้องใส่ตอนไหนวะหัวเทียนเนี่ยฮะหัวเทียนผมว่ามันต้องใส่แล้วนะเนี่ยมันก็ยังไม่ให้ใส่อ่ะผมกลัวรถจะไม่มีอะไรมาจุดระเบิดเนี่ยเออต่อไปก็เป็นอะไรวะ ไม่รู้นะ ก็ลองหามั่วๆไปเรื่อยๆแหละโอเคหาตั้งนานกว่าจะเจอนะครับผมเราต้องใส่อันนี้เข้าไปมันคืออะไรก็ไม่รู้ดูทรงแล้วอะไรที่ติดกับเครื่องเนี่ยนะจะต้องขันน็อตให้หมดเลยนะใช่ไหมใช่ แปดตัวจัดไปครับผม โอ้ก็จะหาเจอนะ แม่ นี่เราซะเหงื่อตกอยู่ในเกมนี้ผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเรื่องเครื่องยนต์เลยนะครับ รู้แต่แค่ดูดอัดระเบิดคายแค่นี้แหละต่อไปน่าจะต้องใส่เป็นคาบูหรือเปล่าใช่จริงด้วยว่ะเฮ้ยคาบูขันน็อตไหมไม่ขึ้นขันน็อตว่ะทุกคนเฮ้ยคาบูมันไม่ต้องขันน็อตหรอวะเฮ้ยนี่ไงคาบูอ๋อต้องเป็นน็อตเบอร์สิบเรียบร้อยน็อตคาบูเรียบร้อยแล้วต้องมีหลายกุญแจด้วยเว้ยต่อมาก็น่าจะเป็นไอ้เจ้านี่แหละมั้งฟิลเตอร์ น่าจะเป็นกรองแหละมั้ง ใส่ได้ด้วยนะครับต้องต้องขันน็อตแน่ดูทรงอืมเบอร์สิบไม่ได้ได้เว้ยต้องเป็นเบอร์สิบสี่โอ้โห ตัวเดียวโอเคประหยัดดีเอ่อต่อไปก็เอ่อ สายพานใส่ได้ยัง ผมจ้องจะใส่สายพานมานานแล้วเฮ้ยได้แล้วว่ะโอเคอันนี้ใส่ได้แล้วไปขันน็อตหรือเปล่าดูทรงแล้วน่าจะขันทุยดูทรงแล้วน่าจะขันเอ่อ ไม่ขันเนาะนี่มันมันมีรูน็อตอยู่นะน่าจะไม่ใช่เบอร์สิบละน่าจะเป็นอันนี้ละเรียกว่าประแจหรือเปล่าเช็คเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะสามสี่เปอร์เซ็นต์อ๋อมันเช็คเล่นไปเล่นมาก็สนุกอยู่นะเออมันเช็คหม้อน้ำได้ไหมห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอเค ผมควรไปนอนแล้วมั้งเนี่ยอ๋อมันเช็คได้ทุกอย่างเลยปะเนี่ยห้าสิบสองมันน่าจะเช็คได้ทุกอย่างโอเคประแจวิเศษนี่เองเก็บไว้ครับผมจะขันไอเนี้ยไอไอตรงเนี้ยมันไม่ได้ขันเหรอแต่ดูทรงแล้วมันน่าจะต้องขันนะเว้ยโอเคลองทุกเบอร์ละไม่ขันซ่อมรถยันตีสี่แล้วทุกคนคนดูเวลาดิครับตีสี่แล้ว <laughs> ยังซ่อมรถไม่เสร็จเลยผมน่าจะเป็นคนที่ซ่อมรถช้าที่สุดแล้วมั้งเนี่ยอันนี้ด้วยใส่ได้ยังวะโอ้นี่ไงสายแบบเอ่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่น่าจะต้องขันน็อตเหมือนผมเห็นรูอะไรสักอย่างตรงนี้มันคืออะไรวะน่าจะเป็นที่ใส่หัวเทียนเหรอมั้งใช่ไหมเออจริงด้วยโอ้นี่ไงที่ใส่หัวเทียนโอเค โอ้ เวลาใส่หัวเทียนซะดีสามสูบแถวเรียงหรือเปล่าวะเนี่ยน่าจะใช่นะดูทรงโอเคมีแค่ฝั่งเดียวนะครับล่าสุดก็เช้าแล้วผมก็นั่งส่องเครื่องยนต์อยู่ว่าจะใส่อะไรนี่นะใส่ได้ยังวะ เอาลองใส่ได้สักทีเถอะ เอ้ยใส่ได้แล้วว่ะใส่สายไฟได้แล้วก็จะใส่สามอันนะครับที่เขาให้มาสี่อันก็คือเขาน่าจะทำเผื่อไว้ <laughs> เผื่อเผื่อแบบเราทำหายนะครับโอเคเรียบร้อยต่อไปก็อะไรดีวะอืมอันนี้ใส่ได้ยังวะ <laughs> ลอง ลองผมสงสัยกับการชนของผมมาว่าทำไมใส่แล้วผมเดินชนเฉยๆแล้วทำไมมันหลุดวะ มันต้องขันน็อตหรือเปล่ามาดูทรงเนี่ยอันนี้มันชิ้นใหญ่น่าจะต้องคู่กับชิ้นใหญ่อ่า ใช่จริงด้วย ฉลาดจริงเลยเราเอาพวงมาลัยไปใส่ไว้ในรถก่อนยังสตาร์ทไม่ได้เอ๊ะเท่าที่ดูเนี่ยว่าตรงนี้มันโล่งๆว่ะมันควรจะมีแคมใช่ไหม เนี่ยมันจะมีแคมเอาไว้ทำให้แบบอันนี้มันคืออะไรวะหัวฉีดมั้งเปิดปิดเอ้ยไม่ใช่หัวฉีดดีวาล์วเออ วาล์วเนี่ยมันเปิดปิดนะครับ อันนั้นใช่ไหม อันนี้คือ แคมใช่ไหม ใช่ไหมตอบกูมาต้องใส่ใส่ได้ไหม เอ้าใส่ได้เว้ยเฮ้ยเชี่ยลืมใส่แคมวางเข้าไปเออทีนี้ก็ครบแล้วไม่มีอะไรเหลือละไม่มีอะไรเหลือละไหนลองสตาร์ทดูดิเอ้ยเอาโอ้เชี่ยออกไงนี่เอาเฮ้ย ชิบหายละ โอเคนั่งออก ผมนึกว่าจะติดอยู่ในรถตลอดกาลเอาแล้วพวงมาลัยกูทำไมถึงตก เฮ้ยนี่ไงเบอร์สิบสี่ขันเข้าไปตัวเดียวโอเค ถึงว่าแล้วทำไมมันถึงหล่นภายในน่าจะจบแล้วมั้งเฮ้ยใส่วิทยุไปก่อนลืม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 วิทยุลืมวิทยุนี่คือหน้าเรือนไม้วางเข้าไปโอเคนึกว่าวิทยุเที่ยงวันแล้วไปนอนดีกว่าเว้ยผมง่วงนอนว่ะง่วงนอนในเกมนะ
Two thousand years later.
เฮ้ยตื่นมาก็สองทุ่มแล้วเว้ยข้าวน้ำปลาไม่ได้กินเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำวันนี้เฮ้ยเดี๋ยวก็หมดแรงตุยหรอกผมมีแต่น้ำไม่มีข้าวให้เลยผมก็ไปกินซะแล้วอ่ะข้าวอ่ะอย่าบอกนะว่าเกมนี้แม่งทำกับข้าวได้ชิบหายแล้วไม่มีอะไรกินครับทุกคนตายแน่นอนจังหวะนี้ ตายให้เริ่มทำใหม่หมดนี่ไม่เอานะขี้เกียจตอนนั้นผมลืมเช็คว่ามันจะต้องขันน็อตไหมไอ้แคมเนี่ยปกติแคมมันต้องขันนะเว้ยต้องลองเช็คครับผมต้องเช็คให้หมดครับผมนี่ไงมีจริงด้วยมีอยู่แปดตัวแม่เกือบพลาดไปแล้วครับผมอ่ะเรียบร้อยสตาร์ทได้แล้วมั้งยังสตาร์ทไม่ได้โอ้ยเนาะขาดอะไรอีกวะเนี่ย โอ้ลืมปิดฝาหรือเปล่า ปิดฝาเรียบร้อยที่สตาร์ทได้ไหมไม่ได้ผมว่าผมก็ประกอบครบแล้วนะไม่มีอะไรตกหล่นแล้วมันก็ได้หมดแล้วอ่ะไม่ยังสตาร์ทไม่ได้เดี๋ยวบอกต้องใส่ล้อจะสตาร์ทได้อย่างนี้ไม่เอานะเว้ยอ๋ออันนี้เป็นไฟมั้ง เนี่ยมันก็มีแบตแล้วนี่เออ หรือว่าต้องกดค้างวะ เฮ้ย เอาเรื่องต้องกดค้างปิดก็คือกดทีเดียวเลยโอเคโอเคแต่ตอนนี้เรายังขับไม่ได้ผมยังไม่ใส่ล้อเลยเรียบร้อยโอเคตอนนี้เราก็มีล้อแล้วใส่ฝากระโปรงให้เรียบร้อยใส่ไปอ๋อนี่ไงที่เราเปิดตอนแรกแล้วผมจะปิดยังไงอะปิดอันนี้ก่อนใช่ไหมโอเคโอเค เรียบร้อยทำไมรถมันดูอิงอย่างอ๋อ <laughs> รีบเอานี้ออกตอนนี้ผมก็ได้ประกอบรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเป็นเวลาตีหนึ่งเกือบสองวันประกอบรถคันนี้โหบอกเลยว่าไม่ได้รู้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับผมเปิดมั่วๆเอานะโอเคไม่อยากไปขับรถกลางคืนสักเท่าไหร่วะ ขอไปนอนก่อนแล้วกันครับทุกคนตอนเช้าเราค่อยออกไปขับรถกันนอนไม่ได้วะทุกคนค่านอนเรายังไม่เยอะแหละมั้งไปตลาดซื้อของกินนะเราจะได้ไปขับรถเราแล้วอ๋อนี่ไงไดโอเค
อยากเห็น
เอ้า มีแค่คันเร่งกับเบรกใช่ไหมไม่มีคันให้ใส่ใช่ไหมเฮ้ยทำไมไฟมันมองไม่เห็นวะทำไมผมมองไม่เห็นพื้นอ่ะมองเห็นอยู่นิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวมีตั้งค่าให้เลี้ยวไหมเนี่ยโอเคแบบนี้บังคับง่ายหน่อยเออเอ้าทำไมรถดับ ต้องสตาร์ทใหม่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสตาร์ทไม่ติดเอ้า น้ำมันหมดเหรอ <laughs> เชี่ยชิบหายการช่างของแท้ แล้วผมจะลงไงวะเนี่ยเกมนี้ขอให้อย่างเดียวขอให้ไม่มีผีทำไมผมไม่เอามอไซค์ออกไปวะงั้นคลิปนี้เอาจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนก็ไม่รู้จะได้ยังไงละถือว่าซ่อมรถเสร็จก็เป็นพอแล้วนะครับทุกคนก็ได้ชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมไปซื้อคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
หลบหน่อยหลบหน่อยขอเวลาเดี๋ยวให้ที่สปอนเซอร์ ร้านคอมดีๆบริการหลังการขายโคตรดี มีคอมให้เลือกทุกสเปคราคาดีแถมยังมีบริการแบบผ่อน ถ้าใครสนใจร้านชื่อคอมนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย
เธอทำให้ใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักกี่กี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคยอยากฉันเธอ